เฮ้ยแต่ทางเธอจะมีใจหรือเปล่า
เอ้ยจีบกันจีบกันอยู่จีบกัน
เธอจะมีใจหรือเปล่า
โดนจีบโย่สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
วันนี้เว้ยตื่นเต้นมากคือต้องบอกว่าพรุ่งนี้ต่างหากคือวันที่น่าตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของเราและแฟรงค์เว้ยใครที่ดูช่องเรามานานจะรู้ว่าเช้งกับร็อคอะไม่เคยพาอีแฟรงค์หรือหมาสติแตกไปเจอหมาอื่นเลยคือพรุ่งนี้เราจะมีเดทของแฟรงค์เว้ยแฟรงค์ออกเดท
นี่คือถึงขนาดทำผมทรงอารีนาแกรนด์แคนยอนเลยเหรอ
แกนแคนยอนไม่จะอาบน้ำให้หมา
ทำไมต้องอาบน้ำอ่ะ
เราจะต้องให้ลูกเราสะอาดหอมฉุย
ขี้เต่าเหม็นๆไม่ได้
อายเขาตอนนี้ลูกเหม็นเหมือนขี้เลยไม่ได้เดี๋ยวไปรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงตอนนี้ขอไปอาบน้ำแป๊บไม่ใช่อาบน้ำตัวเองอาบน้ำหมา
เออ
The next day.
Good morning วันนี้เรามีนัดไหนๆก็ไหนๆขอรีวิวสภาพหน้าก่อนละกันมีคนดูถามมาเยอะว่า
ทำไมพี่เช้งขาวอยากขาวแบบพี่เช้งอะ
เอาพูดตรงๆนะน่าจะกรรมพันธุ์คือไม่ค่อยบำรุงเท่าไหร่นานๆทีก็จะทาบางทีก็ลืมทากันแดดโดยซ้ำไปบางทีไม่ลืมอ่ะขี้เกียจทากันแดดจะเน้นไปในทางทำความสะอาดหน้าให้มันสะอาด
จะว่าไปพี่เช้งไม่มีสิวมา 2-3 คลิปแล้วพี่เช้งใช้อะไรแนะนำก็ดูหน่อย
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเลยว่าสกินแคร์มีอะไรบ้างอันแรกถ้าใครแต่งหน้าต้องมีรีมูเวอร์นะยังชอบใช้เป็นแผ่นๆอันที่2ใช้มานานมากแล้วนี่ดร.มนตรี Acne and Oil Control หลอดสีฟ้าใช่สปอนเซอร์คลิปนี้แต่ถึงไม่สปอนเซอร์ฉันก็ใช้อยู่แล้วฉันใช้มา8หลอดแล้วเนี่ยคือเช้งเป็นพวกชอบใช้โฟมล้างหน้าล้างอ่ะฉันชอบความนุ่มของโฟมเนื้อออกปะโดยเฉพาะอันนี้เดี๋ยวมาเมาส์อีกทีและถ้ากรณีที่ฉันเป็นสิวแบบเนี้ยก็ต้องแต้มยาแต้มสิวอ่ะกลับมาเมาส์ที่น้องดร.มนตรีก่อนล้างไปเมาส์ไปโอเคไหมทำหน้าให้เปียกก่อนจ้ะ เปียกละบีบโฟมประมาณนี้เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ขยี้น้องน้องก็จะขึ้นเป็นโฟมได้อย่างง่ายดาย เหมือนโฟมในคาปูชิโน่อะ <laughs> อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้โหอีกนิดนึงจะทั้งตัวแล้วจ้ะนุ่มมากดูดิดึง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 ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแบบเพิ่มปริมาณ 25% คุ้มฝุดๆใครอยากลองใช้อ่ะรีบไปตามตอนนี้นะคะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป 7-Eleven Top Big C Lotus มีหมดคือล้างแล้วหน้ามันสะอาดมากเว้ยทุกคนและเอาอยู่เรื่องของความมันมี2ขนาดนะหลอดเล็ก49 บาทหลอดใหญ่85ขอล้างก่อนนะ สะอาดมากแล้วแบบน้องเขาไม่ตึงแหนวนะบางครั้งเราใช้โฟมล้างหน้าเราจะรู้สึกว่ามันแห้งเกินจนเอียดอาร์ตแต่น้องคนนี้ไม่เอียดอาร์ต ขอไปแต่งตัวเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวฉันจะต้องไปรับแขกไปเตรียมพร้อมก่อนต้องไปเตรียมอีแฟงให้พร้อมด้วย
One eternity later.
แฟงอาบน้ำแล้วขนสวยเชียว
4 ชั่วโมงเลยนะที่เจ๊เจ๊อาบให้แกน่ะ
วันนี้จะมีเพื่อนมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ฮะเพื่อนเหรอฮะเพื่อนหรือผัวฮะ
ฮะ เดี๋ยวรอดูกันเจอเพื่อนจะเป็นยังไง
รอเพื่อนกันนะเพื่อนกำลังมา
มาแล้ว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  แขกของเราพี่โอจากบาร์ดอตก้านั่นเอง คุ้นหน้ากันหรือเปล่า เราเคยไปถ่ายคลิปกับพี่โอมาแล้วครั้งหนึ่ง กดไปดูคลิปนั้นได้ที่ตัวไอเลยจ้า วันนี้พี่โอเป็นคนพาคู่เดทของแฟรงค์มา เป็นคู่เดทที่ฉันรู้สึกว่าเข้ากับแฟรงค์มากๆ เป็นคู่เดทที่ฉันรู้สึกว่าเข้ากับแฟรงค์มากๆ เป็นคู่เดทที่ฉันรู้สึกว่าเข้ากับแฟรงค์มากๆจ้าดา ผู้ชายผู้หญิงคะเนี่ย
ผู้ชายทั้งคู่เลยจ้ะ
ใช่เลยคู่เดทของแฟรงค์เป็นผู้ชาย
ก็เพราะแฟรงค์ชอบพี่ล็อกอะเข้าใจไหมแฟรงค์ชอบปั้มล็อกอะแปลว่าแฟรงค์อาจจะอยากได้แฟนเป็นผู้ชาย แล้วแบบเราก็อยากจะหาแฟนที่แบบตัวใหญ่ใจดีอบอุ่นกำยำก็เลยออกมาเป็นน้องเด่นนี่แหละ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
อะดมกลิ่นไฟไปก่อน
นี่แอชตันกับ GT
แอสตันตัวใหญ่อ๋อมีแอสตันมี GT โอ้โห
ไปทางไหนกัน
A few moments later.
น้องจะเอาไมค์กูแล้ว เกิดปัญหาแล้วทุกคน พื้นที่ในสตูมันไม่พอ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนพาน้องมาหาแฟรงค์ดีกว่าอุ้ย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 มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหส้วมพัง
เฮ้ยใครอ่ะ
เออเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เฮ้ยใครอ่ะไม่เคยเจอเลยอ่ะ
โอ้โหดมกันใหญ่เลยดมกันใหญ่เลย
เออพี่เราคะไอเดนมันมีหนอนเหมือนผมเลยฮะมีหนอนเหมือนของพี่ล็อกด้วยนะคะใครอ่ะเออหนอนเฮ้ยแล้วนายมีหนอนไหม น่าจะดูหนอนเราก็ได้นะเราโอเค เฮ้ยเพื่อนเราจะพาไปทัวร์ข้างนั้นนั่นส้วมเราเอง เออที่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมพวกนายต้องมาเล่นตรงส้วมเราแล้วเขินหรือเปล่ามีชิงช่องเราเต็มเลยนะนายอยากจะชิงช่องก็ได้นะเรายอมแต่ขอสำรวจหนอนนายหน่อยทำไมนายตัวใหญ่จังเลยอะเจ๊เจ๊มันตัวใหญ่กว่าผมเองอะเจ๊เจ๊
อยู่ดีๆอีแฟงก็
โอ้พี่สาวดีค่ะพี่สาวเล่นกับผมสิพี่สาวเออพี่สาว ไม่เล่นกับเด่นเล่นกับพี่สาวดีกว่าพี่สาว
ไม่เล่นกับหมา
อีแฟงมันเมินเด่นเล่นกับพี่สาวเฉยเลย
มาแล้ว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  ไอ้
โอ้เนี่ยมันชอบเล่นแบบนี้มันชอบเล่นอย่างเงี้ย
ตัวเขาใหญ่กว่านะ ไปเล่นกับเพื่อนไป
ครับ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 
รักผมรักผม เวียนหัวมากเอาของเล่นไหมเอาของเล่นไหม ไปตบหัวน้องอีกทำไมนิสัยแบบนี้ฮะ จะเอาพวก เฮ้ยน้องไม่กัดกันเนาะ
อ้าวนอนแล้วอ้าวนอนแล้ว
เหนื่อยแล้วพักแล้ว เฮ้ยเธอจะมีใจหรือเปล่า
จีบกันอยู่สินะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
แฟรงค์มันไม่ใช่คู่เดทของแฟรงค์เลยนะวันนี้
เธอจะมีใจหรือเปล่า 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 ผู้ชาย
แล้วโดนถีบ แฟรงค์พาเพื่อนเข้าถ้ำหน่อยสิถ้ำที่พังแล้วของแฟรงค์นั่นน่ะเฮ้ยน้องเล่นบอลแล้วแฟรงค์มาทดสอบแฟรงค์กันว่าแฟรงค์จะหวงของของมันไหม
แสดงว่าแฟนไม่ยอม
เหรอคะ เอ้ยแกแบบว่าแฟรงค์อะยอมให้เพื่อนเล่นของเล่นเว้ยคือแฟรงค์ไม่กัดเพื่อนถึงแม้มันจะเป็นของเล่นอันโปรดของมันนะอีบอลชีสอันนั้นอะกองแฟรงค์ก็ไม่หวงเพื่อนสามารถเล่นทุกอย่างของแฟรงค์ได้แฟรงค์แบบ
โอเคเพื่อนเอาไป
แล้วถ้าเป็นคนน่ะห่วงไหม
เหรอ รักน้องจังเลยรักมากกว่าแฟรงค์อีกเนี่ย เล่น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 กับดีทีรักจริงมาก กัดทีทีกัดทีที กัดทีทีไม่สนใจกูเลยไอ้หมาเว้ย แฟรงค์เจ๊เช้งรักหมาตัวอื่นมากกว่ามึงแล้วนะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกค่ะ เอ้ยทุกคนน้องๆเขาเริ่มแบบเข้าสู่โหมด calm มีสติแล้วเพราะไม่ใช่อะไรหรอกพลังงานหมดแล้วน้องเริ่มจะนอนกันแล้วเรียบร้อยกันแล้วดูสิน่ารักจังเลย ซะที่ไหนล่ะปกติแค่อีแฟงหมาวัวตัวเดียวก็พลังงานเยอะอยู่แล้วนี่คูณ3จ้า เดี๋ยวขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน
เดี๋ยวก่อนนะกลับมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน
คัด ต้องกลับไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ว้าวว้าว อ๋อ รอบสอง
ที่หลบบทผมมันไปแล้วอ่ะ พี่รอค่ะ เล่นมันทำอ่ะ
ที่เขาบอกว่าเด่นกับใจอยู่ด้วยกันแล้วพังบ้านเนี่ยกูเชื่อแล้วรั้วก็พังบ้านก็พัง จุดประสงค์ของการพาเด่นมาหาแฟรงค์เนี่ยทุกคนพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเราอะอยากหาเพื่อนให้แฟรงค์พูดเลยว่าเรากำลังศึกษากำลังหาข้อมูลอยู่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะแฟนหรือจะอะไรยังไงดีสายพันธุ์ไหนเข้ากับแฟรงค์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างฟูจิอย่างเงี้ยก็เล่นด้วยกันไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่าฟูจิตัวเล็กอะและอีแฟรงค์มันเล่นรุนแรงอะฟูจิก็จะเจ็บแล้วก็กัดมันไงใครมีพันธุ์ไหนที่อยากให้เราลองมาเล่นกับแฟรงค์ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
ไว้แวะมาเล่นกับแฟรงค์อีกนะ
ขอบคุณนะคะพี่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่โอสวัสดีครับ
เมื่อโกลเด้นกับฮัสกี้มาเจอกัน บ้านก็จะพังประมาณนี้แหละ ฝากโฟมล้างหน้าดรมนตรี หลอดสีฟ้าสูตร Acne and Oil Control ใครที่มีปัญหาสิว ผิวมัน แนะนำให้ลอง ตอนนี้คุ้มมากมีโปรโมชั่นนะคะ เพิ่มปริมาณ นี่ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มปริมาณ 25% ค่ะ คุ้มสุดไปตามร้านห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป7-Eleven มีหมดนะคะ ตอนนี้เราขอแบบว่าซ่อมแซมสิ่งต่างๆก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย ใครคิดว่าแฟรงค์เหมาะกับโกลเด้นก็คอมเมนต์มาบอกเรา หรือใครคิดว่าแฟรงค์เหมาะกับพันธุ์ไหน อยากให้เราลองพาพันธุ์ไหนมาเล่นกับแฟรงค์หรือมาพังบ้านพังสตูเรา
คอมเมนต์
คอมเมนต์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปซ่อมสตูก่อนสตูพังพินาศมากเลย bye
ขอมือหน่อย
GT กูขอมือแฮชตันอยู่ เอาบอลไปเล่นก่อน
ตั้งขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
โอ้โห
ดูนะ ดูมือเช้งกับดูมือน้องนะถ้าดูมือแฟรงค์นะแฟรงค์ขอมือหน่อย
เท่าฝ่ามือฉันเลยอะ
ครึ่งเดียว
เนี่ยนิ้วฉันยังโผล่มาอยู่